ขอให้โยมจำไว้ในใจว่า อารมณ์ทั้งหลายนั้นจะเป็นอารมณ์ที่พอใจก็ตาม หรืออารมณ์ที่ไม่ พอใจก็ตาม อารมณ์ทั้งสองอย่างนี้ มันเหมือนงูเห่า งูเห่ามันมีพิษมาก ถ้ามันฉกคนแล้ว ก็ทำให้ถึงแก่ความตายได้ อารมณ์นี้ก็เหมือนกับงูเห่าที่มีพิษร้ายนั้น อารมณ์ที่พอใจก็มีพิษมาก อารมณ์ที่ไม่พอใจก็มีพิษน้อย มาก มันทำให้จิตใจของเราไม่เป็นเสรี ทำให้จิตใจ ไขว้เขวจากหลักธรรมของพระพุทธเจ้า วันนี้จึงขอให้โอวาทย่อแก่โยม ขอให้เป็นผู้มีสติอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน จะยืนเดินนั่งนอนก็ให้นอนด้วยสติ นั่งด้วยสติ เดินด้วยสติ ยืนด้วยสติ จะพูดก็พูดด้วยสติ จะทำอะไรอะไรก็ให้มีสติอยู่ด้วยทั้งนั้น เมื่อมีสติแล้ว สัมปชัญญะความรู้ตัว มันก็จะเกิดขึ้นมา สติกับสัมปชัญญะเป็นของคู่กัน เมื่อทั้งสองอย่างนี้เกิดขึ้นพร้อมกันแล้ว ก็จะนำปัญญาให้เกิดตาม ทีนี้เมื่อมีทั้งสติสัมปชัญญะปัญญาแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่ตื่นอยู่ ทั้งกลางวันและกลางคืน ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนนั้น ไม่ใช่ธรรมะ ที่เพื่อฟังเฉยๆหรือรู้เฉยๆแต่เป็นธรรมะที่ต้องปฏิบัติ ต้องทำให้เกิดขึ้น ต้องทำให้มีขึ้นในใจของเราให้ได้ จะไปที่ไหนก็ให้มีธรรมะ จะพูดก็ให้มีธรรมะ จะเดินก็ให้มีธรรมะ จะนอนก็ให้มีธรรมะ จะทำอะไรอะไรก็ให้มีธรรมะทั้งนั้น คำว่ามีธรรมะ นี้ก็คือจะทำอะไร ก็ตาม จะพูดอะไรก็ตาม ให้ทำด้วยปัญญา ให้พูดด้วยปัญญา ให้นึกคิดด้วยปัญญา ผู้ใดมีสติสัมปชัญญะ ควบกับปัญญาอยู่ตลอดเวลาแล้ว ผู้นั้นย่อมอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าทุกเมื่อ ดังนั้นแม้เมื่อโยมจากวัด นี้ไปแล้ว ก็จงเป็นผู้ปฏิบัติ ให้ธรรมะทั้งหลายมารวมอยู่ใจ มองลงไปที่ใจ ให้เห็นสติ ให้เห็นสัมปชัญญะก็ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์เกิด แล้วทุกข์ก็ดับไปมีเท่านี้ เมื่อเห็นเช่นนี้แล้วจิตของเราก็จะเห็นแต่การเกิดดับอยู่เสมอ เมื่อเห็นการเกิดดับอยู่เสมอทุกวันทุกเวลา ตลอดทั้งกลางวัน ตลอดทั้งกลางคืนตลอดทั้งการยืนเดินนั่งนอน ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่มีอะไรจริงๆมีแต่เกิดกับดับอยู่เท่านั้นเอง แล้วทุกอย่างมันก็จบอยู่ตรงนี้ เมื่อเห็นอารมณ์เกิดดับอย่างนี้อยู่เสมอไปแล้ว จิตใจ ก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เพราะเมื่อคิดไปแล้วก็ไม่มีอะไรมากมาย มันมีแต่การเกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ดับ มันมีอยู่เท่านี้ ฉะนั้น เมื่อคิดแล้วก็ไม่รู้จะไปเอาอะไรกับมัน พอคิดได้เช่นนี้จิตก็จะปล่อยวาง ปล่อยวางอยู่กับธรรมชาติ มันเกิดเราก็รู้มันดับเราก็รู้ มันสุขเราก็รู้มันทุกข์เราก็รู้รู้แล้วไม่ใช่ว่า เราจะไปเป็นเจ้าสุขนะ หรือเมื่อทุกข์ขึ้นมา เราก็ไม่เป็นเจ้าทุกข์เหมือนกัน เมื่อไม่เป็นเจ้าทุกข์เจ้าของสุข ไม่เป็นเจ้าของทุกข์มันก็มีแต่เกิดดับอยู่เท่านั้น ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของมันอย่างนั้นแหละ เพราะมันไม่มีอะไร อารมณ์ทั้งหลายที่ว่ามานี้ เหมือนกันกับงูเห่าที่มีพิษร้าย ถ้าไม่มีอะไรมาขวงมันก็เลื่อยไปตามธรรมชาติของมัน แม้พิษของมันจะมีอยู่มันก็ไม่แสดงออกมา ไม่ได้ทำอันตรายเราเพราะเราไม่ได้เข้าไปใกล้มัน งูเห่าก็เป็นไปตามเรื่องของงูเห่า มันก็อยู่อย่างนั้น ดังนั้นถ้าหากเป็นคนที่ฉลาดแล้ว ก็จะปล่อยบท สิ่งที่ดีก็ปล่อยมันไป สิ่งที่ชั่วก็ปล่อยมันไป สิ่งที่ชอบใจก็ปล่อยมันไป สิ่งที่ไม่ชอบใจก็ปล่อยมันไป เหมือนอย่างเราปล่อยงูเห่าตัวที่มีพิษร้ายนั้น ปล่อยให้มันเลื่อยของมันไป มันก็เลื่อยไปทั้งพิษที่มีอยู่ในตัวมันนั่นเอง ฉะนั้นคนที่ฉลาดแล้ว เมื่อปล่อยอารมณ์ก็ปล่อยอย่างนั้น ดีก็ปล่อยมันไป แต่ปล่อยอย่างรู้เท่าทัน ชั่วก็ปล่อยมันไป ปล่อยไปตามเรื่องของมันอย่างนั้นแหละอย่าไปจับอย่าไปต้องมัน เพราะเราไม่ต้องการอะไร ชั่วก็ไม่ต้องการดีก็ไม่ต้องการ หนักก็ไม่ ต้องการเบาก็ไม่ต้องการ สุขก็ไม่ต้องการทุกข์ก็ไม่ต้องการ มันก็บดเท่านั้นเองทีนี้ความสงบก็ตั้งอยู่เท่านั้นแหละ เมื่อความสงบตั้งอยู่แล้วเราก็ดูความสงบนั่นแหละ เพราะมันไม่มีอะไรแล้ว เมื่อความสงบเกิดขึ้นความวุ่นวายก็ดับ พระผู้มีพระภาคเจ้าของ ท่าน ท่านตรัสว่านิพพานคือความดับ ดับที่ตรงไหน ก็เหมือนไฟเรานั่นแหละ มันลุกตรงไหนมันร้อนตรงไหน มันก็ดับที่ตรงนั้น มันร้อนที่ไหนก็ให้มันเย็นตรงนั้น ก็เหมือนกับนิพพาน ก็อยู่กับวัฏสงสาร วัฏสงสารก็อยู่กับนิพพาน เหมือนกันกับความร้อนกับความเย็น มันก็อยู่ที่เดียวกันนั่นเอง ความร้อนก็อยู่ที่มันเย็น ความเย็นก็อยู่ที่มันร้อน เมื่อมันร้อนขึ้นมันก็บดเย็น เมื่อมันบดเย็นมันก็ร้อน วัฏสงสารกับนิพพานนี้ก็เหมือนกัน ท่านได้ดับสงสารคือความวุ่นวาย การดับความวุ่นวายก็คือการดับความร้อน ไฟทางนอกก็คือ ไฟธรรมดา มาร้อนเมื่อมันดับแล้ว มันก็เย็น แต่ความร้อนภายในคือราคะโทสะโมหะก็เป็นไฟเหมือนกัน ลองคิดดูเรื่องราคะ ความกำหนัดเกิดขึ้นมันร้อนไหม โทสะเกิดขึ้นมันร้อนมันก็ร้อน โมหะเกิดขึ้นมันก็ร้อน มันร้อน ความร้อนนี้แหละที่ท่านเรียกว่าไฟ เมื่อไฟมันเกิดขึ้นมันก็ร้อน เมื่อมันดับ มันก็เย็นความดับนี้แหละคือนิพพาน นิพพานคือสภาวะที่เข้าไปดับซึ่งความร้อนท่านเรียกว่า สงบ คือดับที่ซึ่งวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารคือความเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น เมื่อถึงนิพพานแล้วก็คือการเข้าไปดับ ซึ่งความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอันนั้นเรียกว่าการดับราคะดับโทสะดับโมหะ ก็ดับที่ใจของเรานั่นแหละ คือใจถึงความสงบ ในความสงบนั้นสุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มี แต่มนุษย์เรานั้นแหละ จะอดสุขไม่ได้ เพราะเห็นว่าความสุขเป็นยอดของชีวิตแล้ว แม้พระนิพพานก็ยัง มาว่าเป็นความสุขอยู่เพราะความคุ้นเคย ตามเป็นจริงแล้ว เลิกสิ่งทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นความสงบ เมื่อโยมกลับบ้านแล้วขอให้ เปิดเทปธรรมะฟังอีกจะได้มีสติ เมื่อโยมมาอยู่วัด ใหม่ๆโยมร้องไห้ เมื่ออาตมาเห็นน้ำตาของโยม อาตมาก็ดีใจ ทำไมจึงดีใจ ที่ดีใจก็เพราะว่านี้แหละ โยมจะได้ศึกษาธรรมะที่แท้จริงละ ถ้าน้ำตาไม่ออกก็ไม่ได้เห็นธรรมะ เพราะน้ำ นี้เป็นน้ำไม่ดีต้องให้มันออกให้บด มันถึงจะสบาย ถ้าน้ำนี้ไม่บด ก็จะไม่สบาย มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ <coughs> อยู่ในเมือง ก็จะร้องไห้อยู่อย่างนี้กลับไป กรุงเทพก็จะร้องไห้อีก มีชีวิตอยู่ก็จะร้องไห้อยู่อย่างนี้แหละ เพราะน้ำนี้มันเป็นน้ำกิเลส เมื่อทุกข์ก็บีบน้ำตาให้ไหลออกมา เมื่อสุขมากก็บีบน้ำนี้ออกมาอีกเหมือนกัน ถ้าบดน้ำนี้เมื่อใด ก็จะสบาย ถ้าโยมทำได้ โยมก็จะมีแต่ความสงบความสบาย ขอให้โยมรับธรรมะนี้ไปปฏิบัติ ให้พ้นทุกข์ ให้มันตายก่อนตาย มันถึงสบายมันถึงสงบขอให้โยมมีความสุขความเจริญ ให้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมะให้พ้นจากวัฏสงสาร